อาร์เน่อ สล็อต กุนซือทีมลิเวอร์พูลออกปากชี้ หงส์แดงต้องโทษตัวเองที่แพ้ฟอเรสต์คารัง หนึ่งต่อศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน เนื่องจากผ่านบอลกันพลาดตลอดทั้งเกม สล็อตนายใหญ่สกินเฮดพาทีมแพ้เป็นเกมแรกในซีซั่นจนได้ โดยถูกเจ้าป่าบุกมาเอาชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ถึงแอนฟิลด์จากฝีเท้าของคัลลัม ฮัสสันโอดอยกองหน้าตัวสำรองช่วงกลางครึ่งหลัง โดยนายใหญ่เรดแมชีนระบุว่าลูกทีมเสียบอลอย่างพร่ำเพรื่อจนไม่อาจสอยตาข่ายได้ ผลลัพธ์น่าโมโหมากที่สุด เราไม่อาจแฮปปี้ได้สำหรับรูปเกมที่เป็นไป เกมหยุดบ่อยโดยไม่มีความต่อเนื่องและเราสร้างโอกาสแทบไม่ได้เลย กุนซือดัตบ่นอุบ เราได้แต่มองตัวเอง เราต้องเล่นให้ดีกว่านี้ เราผ่านบอลเสียบ่อยมาก เราเสียบอลทั่วทุกพื้นที่ในสนามมันไม่ดีพอ เราต้องเล่นกับบอลให้ดีกว่านี้ การตัดสินใจและการจบสกอร์ของเราไม่ดีพอ รวมแล้วเราเล่นเกมรับได้ดีแต่สองตัวสำรองของพวกเขามีความเร็วและสร้างปัญหาให้เรา เราต้องเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นและสุดท้ายเราเสียประตู แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ